แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ 19 นี่คือดาบที่บรรพบุรุษเย่ซงพกติดตัวตลอด ตอนนั้นก็เพราะว่าดาบเล่มนี้แหละ ท่านเย่ซงถึงขับไล่ราชาเลือดได้ แต่มันมีพลังงานพลุกพล่านรุนแรง จึงต้องปิดผนึกไว้ในจักระเวท ชุบฟุฟิว ไม่นะ ชิงหยุนระวัง ฟุม เอ๊ะ นี่คือดาบของเราในชาติก่อนไม่ผิดแน่ ดาบอู้ชิง ทุกครั้งที่จับดาบนี้ก็จะกลายเป็นคนเย็นชาไร้หัวใจกำลังการรบก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า เทพขวางฆ่าเทพ พระขวางฆ่าพระ ใครเป็นศัตรูก็ฆ่าได้ทั้งหมด มันถูกหลอมขึ้นด้วยเหล็กจากนรก บรรพจารย์เทพนักสร้างอาวุธรุ่นที่หนึ่ง จากอาณาจักรเบื้องล่าง ทุ่มเทแรงกายและหยาดเหงื่อรวม300 วันจึงจะสำเร็จ ซึ่ง ดาบอู้ชิงถูกหักออกเป็น9ส่วน ถึงตอนนี้จะได้มาแค่ส่วนเดียว แต่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ได้มันมาเราก็สามารถฝึกเพลงดาบไร้ใจได้ <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆ ดาบเล่มนี้ไม่เคยยอมรับใครเป็นนายมาก่อน แม้แต่บรรพบุรุษเย่ชงเองก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากมัน แต่มันกลับยอมให้หลานครอบครอง ชิงหยุน จากนี้ไปมันเป็นของหลานแล้ว ครับ บรรพบุรุษทุกท่าน ฟ้าไม่ทอดทิ้งเรา ในที่สุดตระกูลเย่ของเราก็มีลูกหลานที่นำมาซึ่งพรสวรรค์ ชิง เอ๊ะ ฟุ้ง ฮะ ต่อกันตอนที่20กันนะครับ นี่คือ ชิง ยา เสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่ของเย่ชงงั้นเหรอ มันคือภาพเหตุการณ์ในตอนที่เขากำลังสู้กับราชาเลือด ชุบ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  ยาจริง ยาชุบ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  ชุบ เห็นเรางั้นเหรอ ชึง วางใจเถอะ เจ้าได้เลือดข้าไปแล้วแถมยังได้ดาบของข้าอีก นั่นก็หมายความว่า เรามีวาสนาต่อกัน ข้าถือว่าเจ้าเป็นผู้สืบทอดของข้าครึ่งหนึ่ง จงจากไปอย่างสงบใจเถอะแค้นของเจ้าข้าจะชำระให้เอง ฟุง เฮ้ย ไอ้สารเลวชิงยุน ลูกชายของข้าทั้งสองคนเคยเป็นหงส์ในหมู่กา แต่โดนมันทำลายจนสิ้นข้าแค้นนี้ไม่ได้ชำระข้าไม่ใช่คนแล้ว ท่านพ่อ เส้นลมปราณของข้าขาดสะบั้น ทั่วทั้งชีวิตนี้ คงไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้อีก ถ้าจะให้อยู่อย่างชีวิตอดสูแบบนี้ต่อไป สู้ให้ข้า ได้ ไม่ได้นะนั่นมันยาเฉียวชา ถึงมันจะทำให้สร้างเส้นลมปราณขึ้นมาใหม่แต่ผลข้างเคียงก็แรงเกินไป ถ้ากินเข้าไปสักวันในอนาคตลูกต้องแย่แน่ รออีกหน่อยเถอะ พ่อจะหาวิธีสร้างเส้นปราณขึ้นมาใหม่ให้เจ้าเอง เฮ้ย ท่านพี่ ใช้ชีวิตทั้งทีเส้นปราณขาดแบบนี้ต่อไป มันต่างอะไรจากไอ้ขยะเย่ชิงหยุนเมื่อ3 ปีที่แล้ว ต้องฆ่าล้างแค้นสิถึงจะถูก เอ๊ะ ใช่แล้ว กินเข้าไปมากสุดก็แค่ตาย แต่พี่จะไม่ยอมอยู่อย่างสวะไร้ค่าแม้แต่วินาทีเดียว จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ